Phu Rainbow Channel สวัสดีครับเจอกับ Phu Rainbow Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่า Full Gold มันออกลูกแล้วนะครับดูสิครับนี่เลยครับ นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ Full Gold นะครับ ก็คือผมซื้อมาเพาะนะครับแล้วเขาบอกว่ามันก็แล้วมันออกลูกเยอะเลยครับ นี่คือลูกปลาของ Full Gold นะครับ
โอ้เยอะแยะเลยตัวขาวๆเล็ก
มันขาวๆเล็กๆน่ารักมากเลยครับ ก็คือมันเพิ่งออกมาเลยนะครับ
ๆอ๋อเหรอเออเยอะแยะเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะทำยังไงต่อครับ
นี่เราจะพามันไปบ่ออนุบาลนะครับ จะตักลูกปลาให้ดูนะครับ นี่นะครับได้มาแล้วโอเค ผมต้องหาลูกปลาก่อนนะครับมันสูงมาก ตรงนี้ แล้วกันแล้ว นี่เลยครับก็คือเป็นลูกปลาที่ผมตักมานะครับก็คือเราจะคัดแยกมาอยู่บ่ออนุบาลนะครับเพราะว่าถ้าไม่ในบ่อ Full Gold เนี่ยนะครับมันจะกินลูกตัวเองเจ้า Full Gold ครับ นี่คือบ่ออนุบาลนะคะจะเราจะย้ายลูกของ Full Gold เข้าไปนะครับเอาจริงๆแล้วในนี้ก็มี Full Gold นะครับแต่ว่ามันน้อยมากแต่ว่าพอถ้าย้ายเข้าไปแล้วเนี่ยถ้า Full Gold ขยายเข้าไปในบ่ออนุบาลแล้วลูกปลาติ Full Gold ในนี้มันน้อยมากเลยนะคะถ้าย้ายเข้าไปมันจะเยอะมากเลยครับเดี๋ยวย้ายเลยนะ ดูนะครับ มาต่อเลยดูนะ
ไปกันเลย
ดูสิครับ
โอ้โห
เยอะมากเลย
เต็มบ่อเลย ดูมันมีความสุขเนาะคุณลลิตเนาะ
ใช่ วันนี้ก็จบกับเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะคลิปดีๆแล้วนะคะบ๊ายบาย